สวัสดีครับ ผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ ผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับ อาบน้ำหล่อแล้วครับ นี่ครับใส่ชุดแครอท ดูดิดูดิแม่สั่งอะไรไม่ให้เล่นเนี่ย อ่ะอันนี้ค่อยเข้าปากไม่ได้อ่ะ A B C มีลูกคิดก็มี A B C อ่า ทีนี้เล่นเลยหมุน หมุนเลยครับ หมุนดูสิ A B C D E F G ดูสิ S A Apple เห็นไหม B B อะไร B butterfly butterfly คืออะไรลูก ผีเสื้อ ใช่ปะ C ครับปู D dolphin โลมา มีอะไรอีก E elephant ช้าง เห็นไหมอ่ะนั่งดูใกล้ๆหมุนหมุนช้าง ใส่ดิใส่แบบป้าเนี่ย อ๋อใส่ถึงป่ะโอ้โหเก่งเก่งเก่งอ่าใส่ใส่แบบนี้ ปล่อยอ่ะปล่อยเลย ปล่อยมือ เย้ เอานี่เอานี้ใส่ เอานี้ใส่ครับใส่อย่างนี้ ใส่ ใส่ ชึบชึบไปสอนอ่ะปล่อย เอาใส่ทีนี้อันนี้ใส่อ่ะ หยิบมือใส่ครับอ่ะเอามือนี้จับ เอามือขวาจับ จับสีตรงนี้จับมันกลมข้างล่าง จืบไป โอ้ย อันนี้มาใส่ ใส่นี่เหมือนปลาเนี่ย จึ๊บห้ามเข้าปากแล้วครับไม่เอาเข้าปากแล้วลูก ใส่นี่เออใส่มันเออ เอาใส่ ใส่ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ตรง ไปใส่อึ๊บนี่ไงเอานี้อันนี้ใส่ เอากลมๆใส่ สุดท้ายละ ใส่มัน โอ้ โอ้ ใส่ตรง โอ้